ครับการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนนะครับก็เป็น เป็นเรื่องที่ ในในแวดวงวิชาการเนี่ยก็ มีการพูดถึงเรื่องนี้กันอยู่บ่อยๆนะครับว่าความยั่งยืนของทรัพยากรเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับการ การอนุรักษ์นะครับที่ควบคู่กันไปกับการใช้ประโยชน์เนี่ยนะครับการการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนเนี่ยหมายความว่าเราใช้ทรัพยากรนะครับ อย่างชาญฉลาดนะครับหมายความว่า ทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยนะครับมีทั้งใช้แล้วหมดไปกับใช้แล้วไม่หมดไม่หมดไปนะครับใช้แล้วหมดไปเนี่ยเช่นน้ำมันถ่านหินนะครับแร่ธาตุต่างๆแต่ว่าทรัพยากรที่ใช้แล้วไม่หมดไปเนี่ยก็เช่น ป่าไม้นะครับ ซึ่ง ป่าไม้เนี่ยสามารถฟื้นฟูตัวเองได้แต่ว่า จะมีระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับประเภทของป่าแต่ละชนิดนะครับเพราะฉะนั้น การใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืนเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยก็จะเป็น เรื่องของการใช้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับต่อ ชุมชนต่อสังคมต่อประเทศชาตินะครับ เพื่อเป็นการคงไว้ซึ่งทรัพยากรของประเทศนะครับทรัพยากรความหลากหลายทางชีวภาพนะครับให้เคียงคู่กับชุมชนกับสังคมต่อไป นะครับหลังจากนี้นะครับจะมี ตัวอย่างของการใช้ประโยชน์นะครับให้ให้กับผู้เรียนได้ ได้รับชมนะครับ